วันนี้เรามาเกม Plants and Zombies เราจะมา
สตรอเบอร์คือตัวฮิว
เล่น Plants Zombies โดยเป็น Chomper แล้วเราจะ
หนีก่อนจะให้มันหายหมด
เล่น Plants Zombies
ไอ้หมด
Neighborville ตอนนี้จำได้ละ เริ่มกันเลย ยังไม่เริ่มเลย
หายซอมบี้
ซอมบี้มาแล้ว เป็น Chomper เป็นพืช
ปึ๊บ
นี่เป็นพืช นี่ เข้าเลยไปดง ขอกลับไปก่อน
อิ่มปืนก็ไปก่อน
เนียนก่อน หลบหลบ กระโดดหลบ
กระโดดกระโดดหลบ
กระโดดหลบ
กระโดดไอ้อะไร
จริงๆ ถุย ยาพิษใน เอ้ย
ไหม ง่ำ
เกินอีกแล้ว
ชอบมากเลยคือนั้น
กระโดดก่อน
เกินก่อน
กระโดดง่ำ
กระโดด
ง่ำง่ำ ง่ำ ง่ำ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 กระโดดกระโดดกระโดดง่ำกระโดดกระโดดง่ำง่ำง่ำ
ลงใต้ดิน
ง่ำ กระโดดเข้าไป ง่ำกินทั้งยาน
กินเข้าไปทั้งยาน
ง่ำง่ำง่ำ
ปืนก่อนปืน
ง่ำง่ำง่ำ ปุ้ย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  ปุ้ย อ๋ออยู่นี่มองไม่เห็นมองไม่เห็น อ้าวไม่เห็นตัวสักตัวหนึ่งขอ มุดไปกินก่อน
เข้าไป
ไหนอยู่ไหน ขอ ไหน
เฮ้
ตายพอดีเย่ชนะ
กระโดดเข้ามามันตายเหรอ
ชนะแบบไม่ได้ทันกิน
ไปที่เดิมก่อน บ้าน
ตลกมากมาก
รอด้วย รอ
เดินไปอยู่เดินเดินเดินกลับไปที่เดิม
ตัวเยอะมาก
ที่เสียงอะไรแสง
ยิงตรงไหน
งง
ยิงรอเหรอ
นะ ทำไมไปอยู่ตรงนู้นอ่ะเดี๋ยวก็ถูกเดี๋ยวซอมบี้มาก็ถูก
เรายิงไม่ได้ เราได้แต่งะ
กินหรอก
นี่มันนับถอยหลังด้วย
ทำไม นับเท่าไรตรงนั้น
เริ่มละ
เด็บ จะเพิ่งพูดซอมบี้มา ขอ อยู่ไหน เอาปืน
งัดเข้าไป
ช่วยได้ตัวซุปเปอร์ฮีโร่ไอ้
เอาปืนก่อน
ปืนก่อน หนีก่อนหนีอะไร
เฮ้ย
งามงามงาม
เอาไปก่อน
หนีมาหลบตรงนี้ก่อน กระโดดกระโดดหลบกระโดดหลบ กระโดดหลบ เข้ามุดกับ งาม
ขอเคี้ยวก่อน
ขอปืน
ไปกระโดดไม่ได้
กระโดด
พอเคี้ยวอยู่มันกระโดดไม่ได้
งาม
คุยน้ำลายไป
งาม ตาย ปุ้ยปุ้ย ปุ้ย
คุยน้ำลายก็
จริงๆปุ้ยอีกได้นะ
กระโดดเข้าไป
งาม
เข้าไป ง่ำ
ขอเดินกลับ
ถ้าไม่ตายนะชอบมากเลย
ขอเดินกลับ คืนได้วิ่งเลย
มันมุดเข้าไปกินอ่ะ
ยิงเหรอ งำ พลัง
มันตาย
มุดกัน ได้แป๊บเดียว งำงำงำว้า
ทำไม
ขอ หลบก่อน
ไหนซอมบี้
หลบก่อนหลบก่อน จะ พลัง โอ๊ยปวด อุ้ย ขอหล
ฮิวก่อน
บก่อนพลังใกล้หมด
แอบก่อน แอบ พลังยังไม่เริ่มขึ้นเลย
พลังขึ้นละ ขอไปต่อสู้เลย จะบุยไหม โอ้ย ยิงแบบของจริง
โอ้เมื่อกี้แบบเคี้ยวผสมเคี้ยวของจริงอ่ะ
ที่แบบ
คืออะไรหันหน้า
ยิงแบบของจริงเลย
ขอบอย่างเงี้ย
งง เพื่อนของคุณพลังเต็มเลย
โอ้พลังเยอะเหมือนเดิม
เยอะกว่าเดิมด้วย
กระโดดดีใจ ใช่เล่นออนไลน์
นับถอยหลังนานจัง ไหน
เป็น น่าจะใช่
หมดแล้วแหละ
เพื่อนจริงๆ
ขอบ ปุ๊
ใช่
ไม่ทัน
เพื่อนจริงๆอันนี้คือเล่นกับเพื่อนจริงๆเลย
ขอหลุดก่อนจะให้หลุดจากเพื่อน เวลาซอมบี้ไหม
เข้าไป
ไม่รู้จะโดนไหม
ขอ ไปกินไว้ได้กระโดดได้ กระโดดลัวๆเลย
เยอะ งับ
ทำลาย
ปุย ยังไม่ปุย ตี
หมดไป
งำ ไอ้กินเลยอย่างเดียว ขอกินยาหน่อย งำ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  ปุย ว้า ปุยงำ งำงำงำขอพูดเข้าไป กินหน่อย ขอหลบไปก่อน
เพราะ
ขอหลบ
กระโดด
เดินอ่ะซอมบี้อะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนซอมบี้ทหารไม่เคยเห็นเป็นบอสหรือเปล่า
ซอมบี้ตัวอะไรเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน
บอสที่ไม่เคยเห็น นี่ เกือบอ่ะ อึ๊บ ไม่ยอมลงมาสักทีเลยจริง
กินไม่ได้ตัวใหญ่
อือ
ตัวใหญ่กินไม่ได้มีใหญ่
ถอยแล้ว
เฮ้ย
มาแล้วตรงนี้
มันมีตรงนั้นแอบมาแอบมาไงหรือไง
บุ๋ย มุดก็ไปคิดว่าจะมองไม่เห็นเหรอ
เอาไป กินยาไป
งำ
ก็ไปก่อน วางพืชด้วย
ปลูกพืช
วางพืชไปก่อนได้ช่วยเรา
ให้ช่วยเรา ตัว
หน่อย
ใส่หมวกยิงเลย
ตัวเนี่ย ตัวใส่หมวกเลย
กำลังไป อุ้ยอุ้ยนู่น ตัวใหญ่
มุดเข้าดิน ตัวใหญ่ แล้วคงตายมั้ง
ไม่มี
อยู่ให้อย่างเดียวเลย
ยิงไม่ได้
อยู่อย่างดี อ่ะ
โอ๊ย มุดดูก่อนมีไหม
ตรงไหน
อยู่ตรงไหนมีไหม
ตรงไหน
ดูแล้ว
อ่ะไม่อยู่เหรอ ตรงนั้นเหรอ
นู่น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 
งอก
แอดนู่นมา เวลายิง
ว้าว
อยู่ไว้ก่อน
ฮะ
ท่านคอย
เย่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 กระโดดอ่ะ
เพื่อปลูกไว้ เย่ชนะ ชนะชนะชนะ รอเวลาใหม่
ตัวที่ว่าจะทำให้
รอเวลาใหม่
กระโดดเย่เย่
รอเวลาใหม่ เอา
ชอบ skill มุดดินมากเลยอะไรใช้บ่อยกว่า skill อื่น
เนี่ย
มาแล้ว
อ่ะไฟบอส
เพราะว่า พอมันมุดดินปุ๊บ
ไม่เปล่าหรือบอสเฉยๆฮะไฟบอส
มันจะสามารถคุ้มกันได้ด้วยแล้วมันก็สามารถแอบ
ตัวผี หลอก
ไปบอส ฮะ
น่ากลัวมาก
หลบก่อน ใช่ไปบอส
ล้อเล่น
ถ้าเป็นมือตัวเร็วก็คือไปบอส
<laughs> มาแล้วมาแล้ว
นี่ไง
จังเลย
บาร์บอล
เราอาจจะเขาเคี้ยวมันไปได้เลยอ่ะ
บาแล้ว กินได้ไหมกินไม่ได้กินได้อยู่อะ
จะไม่ได้จะไม่ได้จะบอไม่ได้
ง่าย
พลังเยอะ
งับอันใหญ่ กินงับ
ไปไหนเนี่ย
งับ
เดี๋ยวมันเยอะกว่า
กระโดด
มองดีๆ
ตกอยู่ยังไงก็ กระโดดกระโดดกระโดดมุดใต้ดิน
เข้าไป
ลง
ลง อ้ามจบชีวิต
พอขึ้นก่อน คือได้กระโดด
แพะแพะเฮ้ยแพะแพะเพี้ยโอ๊ยแพะ แบบแพะแล้วก็แพะนี่แบบมีเพียบขอมุดใต้ดินมากินเจ้าตัวกระแป๋งสักหน่อย งำ
เฟิร์นก็มัน
กินอีกกืด ไม่ได้กืด งำ ไม่เกิน อ่ะงำ งำงำงำอุ้ยงำ ช่วยด้วยสิ
โดนสิงแล้ว
ถูกสิช่วยด้วย
ค้างคาวเต็มตัวเลย
ออกไปจากข้างข่าว
เราเดินช้าเลยอ่ะ
ออกไปจาก
เฮ้ย
ออก
เฮ้ยออกออกออก
ไป ออกไปไอ้
อ้า ออกออกข้างหน้าออก
ออกไปไอ้ ไอ้
ไป
ออกไป
แก้ไงอ่ะ
พลังลดด้วย
ไปยังไงอ๋อน่าจะอยู่ตรงวงมั้ง
ลดด้วย
เลือดลดแล้ว
เฮ้ยทำไมก็ไม่ได้
ไปตรงวงไม่ได้
ไม่รู้ที่เดิมคือที่ไหน
มีวงอยู่ไหม
เอามันก็ใช้ไม่ได้
ไปไหนอ่ะ
ขอวงหน่อย
ทำไงดี
ต้องรอให้เพื่อนช่วยแบบ
ออก
อ๋อ
จะออกละ
ให้เพื่อนจะช่วยเราได้ไหม
อ่ะโทษไม่รู้เพื่อนหนู
พลังลดแล้ว
ช่วยด้วยเพื่อน
เพื่อนอยู่ทำไมเพื่อนอยู่ข้างบน
ช่วยพาเราขึ้นหน่อย
เพราะว่าเราถูก แบทแมนสาป
อ๋อนั่นไงที่ ไม่ เอ้ย ไม่
ตาย
เอ้ย
งง
ติด
ทำไมมันสิงเราง่ายจัง
ซอมบี้ อะไร
เราอยู่ที่
มาแล้วเหรอเพื่อน
ไป ทางฝั่งนี้
ไปร่อนอยู่ไหน
พ่อเป็นตัว
ไปมุดไปหามันดีไหม
ประชิดไง ตัวประชิดไม่ค่อยดีกับตัว
อ๋อนั่นไง ลูกสีเหลืองยักษ์ยักษ์
พวกเนี้ย
เป็นสามดาวเห็นไหม ทุกคนเห็นไหม
นี่
ขอมุดไปดูก่อน
กินหน่อยนะ
ขอกินตัวนี้ก่อน
ขอกินหน่อยนะซอมบี้
ก็มา ก็มาสิ ก็มาสิงามงาม
ขอกินหน่อยนะ อาบอส
ที่มันเป็นพืชเนี่ยเป็นหมา
หลบก่อนเน่
พืชผสมหมา
เอ๋เอ๋เน่
บอกเลย
มุดติด
ตกยังมุดอยู่
อีกแล้ว กัดไปด้วย
หยุดนะมึง ไปไหนแล้วเอว
บอส
ไปลง มาดี เร็วเร็ว
บอสมันเป็น
ว่ารถนะวิ่งไปแล้วเป็นเลือดเราเนี่ย
เดวิลเปล่า บอสเดวิล อีกไป เดี๋ยว
ขอ
คลิก
ลงไปก่อน
กดคลิกค้างเพื่อ ปืนเข้าไป
ว้าวว้าวว้าววิ่งรอบ
อยากไปชิดเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมีหลายอย่างมากของกิน
ไม่ชอบตัวนี้แต่ไม่ชอบนะเพราะมันเป็นชอปเปอร์อ่ะ
ชอปเปอร์เป็นตัวที่แบบ ไปชิดใกล้ไม่ได้
ชอบชอปเปอร์ ขอฮิวหน่อย
ไป พอไปชิดใกล้ก็ถูกซอมบี้ยิง
เหมือนไม่น่าจะมีใครเห็นมั้ง
เลือดลดแล้วเลือดลดแล้ว
ก็หลบก่อน หลบก่อน
ไม่มีใครเห็นจริงด้วย
พลังพลังพลังง่า
มาแล้วมาแล้ว
กลืน
เฮ้ย
กลืนกลืน
เอ้ยปีซัมชอปเปอร์
ขอหลบ
หลบก่อน
บุ๋ย โอ้ยแย่สิ งาม ขอ
เฮ้ย
ผีสิงอีกแล้
แบ็คแมนถูกสิง
ว
เอาสิงผีสิง
ต้องกลับมาที่ใหม่
สิง ช่วยด้วย
โอ้ย
ให้เพื่อนช่วยยังไงดี เลือดลดแล้ว
เฮ้ยทำไมป๊าป๊ากดอ่ะ
โอ้ยโอ้ยหยุดจะซอมบี้
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไหนวง นี่ไปที่วงเร็วทัมเปอร์
เฮ้ยซอมบี้ไม่สนแล้ว พูดซอมบี้อย่ามายิง
อะไรไม่ยิงเราก็ไม่สนหรอก ขอไป
สิง
วง
เพื่อน
เราจะขอ
ตามจุดอันนั้นไป
ไป ที่วง
ตามจุด
หน่อย
ตามจุด
ว้าวออกมา
เฮ้ยจุด
โอ้โหเพียบเลย
นะซอมบี้
หน้าวง
เฮ้ยจุด จุดเพื่อน
มา ไหน
จะหมดแล้วจะไปไหวไหม ถึงวงยังถึงวงแล้วโอเคถึงวงแล้วหลุด
อ่ะหลุด
เฮ้ยเฮ้ย
หลุด หลุด
หลุด
ข้าวหลุด
แล้วพอเข้าวงคือหลุด
กว่าจะ ขาหลุด เย้ เย
เข้าใจ
้ ปุ๋ยไม่โดน แต่ซอมบี้ก็เจ็บ โอ๊ย
ตรงไหนอะมองไม่เห็น
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
เราเป็นชอปเปอร์เลยเป็นหมา
เอ้ย
เพื่อนฮิวเพื่อนฮิว
ตายก่อน
เพื่อนฮิวให้
ขยันหิวมาก
ไม่บารอนอยู่ไหน
ตอนที่
ตามเพื่อนเลย
อยากให้หิวไม่ให้หิว
ตาม
ระวังโดนสิงนะ
ใช่ต้องลุย
ก็ไปหาบาลอนไง ก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน ลง มุดใต้ดินก่อนคนมองไม่เห็น
ต้องใช้สกิลนะ
ขอ
ถึงจะได้
ให้อยู่ใกล้ๆหน่อย ขอบุ้ยเนี่ย เอ๊ะอะไร ขอบคุณเพื่อนช่วยกับ โอ้ยตรงนี้
ให้ตัวก่อน
ช่วยผมด้วย บาลอนบาลอนบาลอน บาลอน
จะไปก่อน ปูนปูน
บาลอนอยู่เนี่ยเพื่อน ขอกินพวกกระจอกก่อน
เป็นตัวกระจอกกัน
ใช่
เย้
กระจุกกระตุก final boss เย่
ตายแล้ว
ชนะ
กระโดดเพื่อดีใจ
ชนะชนะเย้เย้เย้ เย้ bye bye อย่าลืมกดช่องอะไร ด้วย กด subscribe และก็ กด ช่องอะไรนี่ บ๊ายบาย
อะไรนี่คืออะไร support ก็คืออะไร
ฮิวฮิวเพื่อนได้ถูก
จัดการ